Mazda CX-8 นะครับ คันนี้ติดตัวชุดกล่องของ Yakima นะครับผมเป็นรุ่น easytrip สี่ร้อย นะครับผม ตัวกล่องนะครับผมตัวนี้ขนาด สี่ร้อย ลิตรนะครับ สีดำนะครับผมจะเป็นสีดำเงานะครับ เดี๋ยวดูตัวอุปกรณ์นะครับ ตัวกล่องอ่าตัวฝาจะเป็นสีดำเงานะครับผม ตัวระบบล็อกกุญแจนะครับจะเป็นตัวนี้นะครับผมเป็นกุญแจเสียบไขนะครับ ปิดเปิดเปิดปิดได้ทั้งสองฝั่งนะครับผมส่วนตัวขาล็อกนะครับผมจะเป็นตัวแบบนี้นะครับ เป็นตัวแคลมนะครับผม ตัวกล่องลูกค้าสามารถติดตั้งและถอดเองได้นะครับผมสามารถบรรทุกน้ำหนักได้เฉลี่ยประมาณหนึ่งร้อยโลนะครับ โอเคครับสำหรับ Mazda CX-8 นะครับ ติดตัวชุดกล่องของ Yakima นะครับ รุ่น easytrip สี่ร้อย ลิตรครับผม